หล่อสะอาดเหมือนอาบน้ำวันละร้อยรอบสำหรับสองหนุ่มสุดฮอตเติ้ลและเฟิร์สวัน โดยล่าสุดค่ะในวันที่ ห้า ธันวาคม ก็ควงคู่กันมาแจกโมเมนต์ความหวานความฟินให้กับแฟนๆในงาน Once Day เติ้ลเฟิร์สวัน Magical Event ณ เซ็นทรัลเวิลด์ท่ามกลางแฟนๆที่มาให้กำลังใจกันอย่างล้นหลาม คลิปนี้ไปส่องความหวานความฟินในงานกันค่ะ
เติ้ลเฟิร์สวันรักติดฝน
ทุกคนมาหากันเยอะขนาดนี้ก็ ทุกคน <laughs> ร้อนใช่ไหม
นี่ต้องบอกเลยว่าว่า
นั่นเป็นดิสนีย์แลนด์
อ่า
อ่า
เคยไปมาหรือยัง
ยังครับอยากไป
อยากไป
มาก
อยากไปกับใคร
ไปคนเดียวครับ
อ๋อ
ตอนเดียว
อ๋อ คนเดียว
ไปคนเดียวมันเล่นไม่สนุกนะจริงๆดิสนีย์แลนด์
เออกูฟี่เหรอ เอลิก มีคนบอกแต่คนแรกบอกเหมือนกูฟี่
ได้นะ ไม่ติด
อ่ะไหนลองไปยืนเทียบ
ฮะ
อ้าว
ผมยืนเทียบเหรอ
ว่าเหมือนไหมไง
ได้ไม่ติด
เออ
สวัสดีจ้า
เอ้ย
สวัสดีครับ นี่ถือว่า
เฟิร์สวันเราคิดคำตอบไปด้วยนะ ให้มันอ่ะเหมือนอยู่ น่ารักเหมือนกัน โอเค
ครับผม
ขอบคุณพี่เติ้ลด้วย
ครับผมเหมือนมิกกี้
ฮะ
อะไรนะ
ใครนะ
เอลซ่าเขาบอกเหมือนเอลซ่า
เอลซ่า
ว้าว
Let it go สิ
Let it go
เออ
ทีมนี้ไป
ไป
เออ พูดว่าเจ๋งแจ๋วด้วยเสียงมิกกี้เมาส์ดิ
เจ๋งแจ๋ว
เออ
เหมือนนะ เหมือนเลยแหละ ที่ว่า
สายตาเติ้ลสายตาเติ้ลคือ
ก็ได้ลองดูไหม
อันนี้เวอร์ชัน
เอาว่าพร้อมกันเดี๋ยวช่วยกัน พร้อมกันไงก็เราเพลงเดียวกัน Frozen เหมือนกัน
อ่ะ
one two three
Bringing cold, can the star, can strike hard, storing it high, waiting hurry in the sky, and the swing it high in the star.
ต่อสูงต่อสูง
Bringing the side and the sky high.
โอ้
คุณ
นั้นไป
แล้วคุณรู้ไหมว่าวันเนี้ยเซ็นทรัลเวิลด์มีชาวต่างชาติมาเที่ยวกันเยอะมากเลยนะ
หลบลิขสิทธิ์
เออหลบลิขสิทธิ์แต่เขาจะแจ้งเราเรื่องบิดเบือนเขาให้เสียหาย
จะไม่ปล่อยมือเธอจากนี้ ไม่ว่ายามตื่นหรือหลับฝันไรสองเราข้ามมาทุกเรื่องราว
I can show you the world, shining, shimmering, splendid. Tell me, princess, now when did you last? A dazzling place I never But when I'm way up here, it's crystal clear that now I'm in a whole new world. Now I'm in a whole new world with you. It gets better. I'm like a shooting star. I've come so far. I can't go back to where I used to be. Every
ฮะ
เราเล่นนะเป็นเจ้าชายโอ้โหเท่ขนาดนี้จะหญิงได้ไง
เจ้าหญิงวุ่นวายกับเจ้าชายชายเย็นโอเคอ่ะ
เสียงเหรอ คนเยอะมากเอาวันนี้
ชุดสีอะไร นะฮะ ให้คำสัญญาว่าจะพาเติ้ลเฟิร์สวันมาอยู่ที่นี่ สุดยอดเพราะว่า เรายังมีอีกหนึ่งเซอร์ไพรส์เด็ดๆมามอบให้กับทุกคนด้วย แต่จะเป็นอะไร ต๊อกแปลกนะ เสียงอ๋อ คนเยอะมากเออวันนี้คนเยอะเนาะอบอุ่นบรรยากาศเลิศเลยล่ะ ดูซิเทสแสงอะไรกันก่อนเลย
อย่ามาน่ารักดิ
ต้องขอแสดงความยินดีทุกคนด้วยที่เดี๋ยวเรามางานดิสนีย์แบบนี้มันก็ต้องมีอะไรที่ relate กับดิสนีย์กันหน่อยหรือเปล่า ตื่นเต้นอ่ะเพราะอยากดูเหมือนกับทุกคนด้วยเพราะทุกคนเตรียมหูเคลือบทองหูบิดกันได้ ไม่เอาหรอครับบรรยากาศแบบนี้ เหมือนเราอยู่ที่ดิสนีย์แลนด์ญี่ปุ่นเลยนะคะตอนนี้ ขอบคุณนะทุกคน อ่ะเดินเชิญรางวัลเชิญรางวัล อ่ะเดินเข้าไปให้สุดเดินเข้าไปให้สุด เข้าไปแฮชแท็กอย่างแรกมีคนบอกว่าเฟิร์สวันระวังโดนห้องดำว่ะ ผู้โชคดีครับท่านแรกเดี๋ยวเรียนเชิญเลยนะครับ เดี๋ยวพี่ staff flow กันมาได้เลยเนาะ ทีมงานเชิญเลยครับ Musical Star นะครับ at Central World ก็มีถึงวันที่ หก มกราคมปีหน้าเลย นะครับ หิมะเราฉ่ำจริงๆ โอเค พร้อมครับ เดี๋ยวเชิญพี่เติ้ลพี่เฟิร์สวัน standby เลยครับ เราจะเริ่มกิจกรรม ขอบคุณนะครับนี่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 
ก็น่าจะจริงอะค่ะ
นี่นี่นี่ออกนะ นี่นี่
พี่เติ้ล
ว่าไงจ๊ะ
อ่ะใครอยากเจอเติ้ลและเฟิร์สวันขอเสียงดังๆหน่อยเร็ว และขอเสียงปรบมือดังให้กับเติ้ลและเฟิร์สวัน
ชมคลิปแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้ช่อง DN2Party ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ